โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูในส่วนตัวของแบบว่าการจัดทีมเซตที่มันเป็นเซตระดับ SR ใช่ไหมเพราะว่ากิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เป็น PVP แบบกิจกรรมเนี่ยนะครับแล้วเราจะได้ของรางวัลเนี่ยเขาจะห้ามแบนในส่วนตัวของตัวละครระดับ SSR ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจะใช้ได้เฉพาะตัวละครระดับ SR นะลงไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นทีมที่ผมจะใช้คือทีมของ Lux นะครับ แล้วก็ combo กับ Magna เพราะว่า 2 ตัวละครเนี่ยมี skill ประสานร่วมกัน แล้วก็จะเอาตัวละคร buff ที่เป็นสาย speed ก็คือวันทอสแล้วก็ฟินลันเนี่ยมาเล่นด้วยกัน ผมจะจัดเป็นทีมทั้งป้องกันแล้วก็ทีมโจมตีไปเลยนะครับ ผมว่าทีมนี้ค่อนข้างจัดง่ายแล้วกันนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็น combo skill ด้วย แล้วก็ลักซ์เนี่ยไม่ใช่อ่อนๆนะ ถ้าเทียบกับตัวละครระดับเดียวกันนะครับ ก็คือระดับ SR ใช่ไหม การ์ดเนี่ยนะครับผมอัพแค่เลเวล4เพราะว่ามีแค่นั้น แล้วก็แมกนาเนี่ย อัพการ์ดเต็มเลย แล้วก็ตัวละครเนี่ย5ดาวนะครับ แล้วก็เซตเนี่ยผมใส่เป็นเซตเวทนะทั้งตัวละครลักแล้วก็แมกนาเนี่ยใส่เป็นเซตเวทหมดเลยนะ แต่ว่าค่าพลังก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับเนาะนะเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่า combo ของ 2 ตัวละครเนี่ยจะแบบว่า damage แรงขนาดไหนเนาะแต่เดี๋ยวขออนุญาตไปดูของรางวัลหน่อยแล้วกัน ของรางวัลนะครับ ของรางวัลแต่ก่อนมันจะมีพวกตัวละคร จะมีตัวละครแล้วก็การ์ดตัวละครที่เป็นยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำนะทั้งครั้งแรกแล้วก็ครั้ง2แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่3คือไม่มีนึกว่าจะเอาเป็นตัวของเจวานิซ่าเอามาแจกด้วยก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วก็ของรางวัลในร้านค้าเนี่ย ตอนแรกเขาบอกว่าจะเอาตัวของหินรี status มานะแต่ว่าเหมือนจะไม่มีก็เรียกได้ว่าไม่รู้จะโดนดราม่าหรือเปล่านะครับ โอเคมาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูเจอกับคนพลังประมาณ1,500,000ก่อนแล้วกันเพราะว่าพลังผม1,600,000นะไม่ได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวลองเล่นมือดูก่อนนะ ลองมา buff แล้วก็ combo แล้วก็วันช็อตกับฟินลันผม5ดาวเลยนะครับยังไม่ได้อัพการ์ดเลยลืมไปอัพการ์ดนะครับ โอเค เรามา buff เพิ่มความเร็วหน่อยบึ๊บเข้ามานะครับแล้วก็ฟินลันเนี่ย เราเอาเป็นบวกตัวของอัตรา เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ เพิ่ม damage ที่ทำได้หรือว่าจะเอาอัตรา cri ดีวะ ผมว่าเพิ่ม cri ดีกว่านะ ultimate ครับเพิ่มความเร็วเพิ่ม cri ไปบึ๊บเข้ามานะครับแล้วก็แมกนาเนี่ย ผสานไปเลยครับยัดหน้าไปเลย ปั๊มเข้าไปนะครับแล้วก็ลักซ์คราวนี้สังเกตติดสถานะสายฟ้าครับแล้วลักซ์น่ะมันจะโจมตีมองข้ามสถานะแบบว่าพลังป้องกันทั้งหมดใช่ไหมเราก็โจมตีเข้าไปครับโจมตีศัตรูทุกตัว ปั๊มเข้าไปนะครับก็ครึ่งหลอดแล้วนะตอนนี้นะครับ สังเกตว่าสถานะสายฟ้าคือทุกๆ turn จะสร้าง damage จากพลังโจมตีเวทแล้วก็กายภาพ 20% ของตัวละครที่แบบว่าเป็น damage ของตัวละครนั้นๆนะครับเพิ่มพลังเวทเพิ่มแม่นยำนะอันนี้ก็เพิ่ม damage ไป เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยลองเพิ่มเป็นตัวของแบบว่า skill อันนั้นดูนะครับ โอ้ยอีฝ่ายเปิดก่อนอุ้ยติดไฟช็อตตายครับแรงจัด เจอติดไฟช็อตตายเมื่อกี้แล้วก็แม็กหน้าผมว่ายัดเป็นชามี่ก่อนเลยแล้วกันโอ้โหฮิวอีกติดตันนะแล้วก็ตีชามี่ครับเปาะล่วง ลักซ์มานะครับ ซัดไอ้นี่ก่อนเลย วันทอสไปล่วงไป โอเคแล้วก็ฟิลลันตีนะครับ เปาะเข้ามา ทีมเข้าไปดอกละ 20,000 นะครับ จัดตัวระดับ SR ตีกันนี่คือมันก็ไม่เวอร์เหมือนตัวระดับ SR นะเอาจริง
もっと強い相手がいいな。
เพราะว่าพวกนั้นนี่คือแม่ง turn แรกก็ยัดหน้ากันตายได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเจอกับทีมที่เขาโอ้โห พลังลองดูหน่อยนะ 160,000 กับ 190,000 อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป up skill ของวันทอสกับฟินลันก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ up การ์ดของ2ตัวนี้เลยเพราะว่าเปิดกาชามาเยอะอยู่นะ การ์ดของวันทอสนะครับ
あの方のために。
โอ้มีแค่2การ์ดเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับ มับเข้าให้ แล้วก็ฟินลันครับ
君たちかわいいね。
ได้เยอะไหมฟินลันได้เยอะอยู่โอเค อัพเต็มแล้ว ถ้าเราใช้ skill 2มีโอกาส 50% เพิ่มความคล่องตัวแสดงว่าเดี๋ยวผมใช้ skill 2ดีกว่ารอบหน้าลองไม่เพิ่ม cri ดูนะโอเค ลองเจอกับคนที่พลัง 190,000 นะ 190,000 ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะต้องลองดูนะครับเขาเล่นเป็นยูโน่ชามี่นะ ยูโน่เป็นตัวแบกเลยนะครับก็คือทำให้เราได้รับ damage เพิ่มขึ้น 40% นะแล้วก็มีโอกาสลดเกราะด้วยอันนี้มาปุ๊บเราต้องใช้ skill 2นะไม่งั้นอีกฝ่ายมันเอาวันทอสมาเร่ง turn นี่เราซวยเลยนะครับ อุ้ยอีกฝ่ายก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีว่ะเชี่ย โอ้โคตรเร็วอ่ะแสดงว่าเขาใส่เป็น rune speed ครับโอ้โหแล้วยูโน่มาปุ๊บลดเกราะโอ้โหคนละครึ่งหลอดไอ้ที่กูเหลือเชื่อ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาเป็นเพิ่ม damage 55% ลองดูครับ buff เข้ามา โอเคอันนี้ skill เผาไหม้ใช่ไหม ไม่เราใช้ประสานไปเลยครับเราใช้ประสานใส่ดู ไปเยี่ยงเข้าไป เนี่ย ยูโน่ครึ่งหลอดแล้วยูโน่นะครับแล้วก็80 เปอร์ใช่ไหม skill 2ล่ะ ติดอัมพาตสร้าง damage 50 ผมว่า skill นี้ไปเลย ไม่รู้ตายไหมน่าจะไม่ตายนะ บึ้มตายไหมโอ้โหเกือบตาย โอ้โหแล้วกูโดนยูโน่สวนมานี่แตกได้นะเนี่ยโอ้โหชามี่ตีอย่างแรง วันทอส buff เวท โอ้ถ้ารู้ว่า speed ผมต่ำกว่าเขาอ่ะผมน่าจะ buff เวทดีกว่ารอบหน้า โหแล้วแตกยกตี้ <laughs> อันนี้แพ้อันนี้แพ้นะครับโอเคอันนี้แพ้อันนี้แพ้เดี๋ยวผมลองเล่นกับทีมเดิมนะแต่ว่าลองปักใหม่เพราะ speed เขาเร็วกว่าทั้งๆที่ผมใช้ไอตัวของบวกความคล่องตัวนะแต่เหมือน speed เขามันสูงกว่าผมเยอะเลยอ่ะใช้ skill ultimate ปุ๊บแม่งไอตัวฟินแลนด์กับวันทอสอีกฝ่ายยังตีได้เฉยเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไม่ใช้ skill นี้แล้วเราเอาเป็น skill นี้ดีกว่านะครับก็คือบวกพลังเวทไปเลย 70% แล้วก็บวกความแม่นยำนะครับ เพราะว่ายังไงซะอีกฝ่ายมันก็เปิดก่อนอยู่ดีอ่ะก็ช่างหัวมันนะครับเปิดไปเลย อ่ะโอเค โอ้โหไอ้เหี้ยลักกูเกือบตายเฮ้ย ถามจริงเดี๋ยว อันนี้เอาเป็นบวก คลิแล้วกันครับมา ติดคลิหน่อยพี่ บัมเข้ามาโอ้โห ไม่ไหวว่ะเฮ้ยยูโน่มึงแรงไปอ่ะ <laughs> ยูโน่คือแรงจัดเลยครับแล้วชามี่ตีทีเดียวแม่งแบบยูโน่เลือดเต็มโอ้โห ไม่ไหวพลังมันต่างกันเกินนะครับ 160,000 กับ 190,000 อันนี้ไม่ไหวโอ้ยูโน่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นนะแต่ว่ายูโน่ผมปั้นไปแล้วไงยูโน่ชามี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตดู ชามี่กับยูโน่ก่อนว่า skill ประสานอะแต่ละคนมันอะไรวะเชี่ยมแรงจังวะ
負ける気がしねえ。
ยูโน่นะครับเดี๋ยวไปปั้น
あいつにだけは負けたくない。
สร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดเพิ่มตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผมว่ายูโน่เมื่อกี้เขาใช้ skill ลดเกราะ skill 2เข้าไปอะตูมเข้ามาโอ้โหแม่งแบบแรงแรงแรงแบบแรงเลอะเทอะอะ แรงเกินอะเมื่อกี้บึ่มมาติดสร้าง damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ชามี่ตีเปาะกูตายเลย แล้วชามี่นี่น่าปั้นมากนะ ชามี่ผมปั้นไปแล้วนะครับตีธรรมดาก็คือเลือดเต็มอ่ะเพราะว่าการตีธรรมดามันจะนับจากพลัง ตัวของพลังเวทใช่ไหมที่มันจะฟื้นฟูเลือดให้เรา ก็คือจะฟื้นฟูเลือดตามพลังโจมตีเวท 120% มีโอกาส 50% ที่จะฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งจากพลังเวท 60% คือตีธรรมดาถ้าชามี่ตี2ทีสังเกตว่าไอตัวแมกนาผมเกือบตายเลยอ๋อแสดงว่าชามี่กับยูโน่ก็น่าปั้นในทีมนี้เหมือนกัน น่าปั้นเหมือนกันน่าปั้นนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าปั้นในทีมนี้ก็คือถ้าเล่นเป็นสายแท้งนะผมว่าตัวโซมารอนเนี่ยผมว่าเก่งมากๆเพราะว่ามันเป็นน้องๆของมาร์ชเลยนะมียั่วยุเหมือนกันมีลดเกราะอะไรประมาณนี้มีลด damage นะขาดแค่อย่างเดียวคือเหมือนจะทำให้เราได้รับ damage น้อยลงเนี่ย ไม่มีนะครับมีล้าง barrier มีลดพลังเวทใช่ไหมมียั่วยุมีลดพลังโจมตีแล้วก็มียั่วยุ นะครับขาดแค่ stun กับทำให้เราได้รับ damage น้อยลงอ่ะแล้วก็การสถานะก็คือเก่งเลยโซมารอนแล้วก็ตัวของแอสตาร่างนี้นะครับถ้าใครจะเล่นเนี่ยผมว่าแอสตาร่างนี้ค่อนข้างเก่งเหมือนกันเก่งมากๆเลยใน PVP เนี่ยผมว่าตัวนี้เก่งมากแต่ว่าตอนนี้ผมลองทำทีมตัวของลักซ์มาดูก่อนนะครับแต่ว่าโอ้ครับพลังต่างกันเกินสู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองไปสู้กับพลัง170,000ดูดิ เล่นเป็นทีมลักซ์แล้วก็โซมารอนนะครับสังเกตว่าหลายๆคนใช้แต่ทีม speed นะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวเราเอาทีมถึกมาแก้ได้นะก็น่าจะใช้เป็นตัวของ ใช้เป็นแอสตาร่าง SR ใช่ไหมใช้โซมารอนใช้ชามี่แล้วก็ยูโน่ผมว่าน่าจะได้ยูโน่แม่งตีแรงเกินนะครับ อันนี้เรา โอเค buff ปึ๊บเข้ามา เดี๋ยวผมขออนุญาตลองโจมตีใช้แมกนาโจมตีธรรมดาดูนะแล้วก็เดี๋ยวใช้ลักซ์ skill ลองดูโอ้โห โดนทั้งหมดครับแล้วก็ลักซ์ skill ประสานนะครับ ปังเข้ามาโอ้โหครึ่งหลอดนะ ครึ่งหลอด ก็แรงเหมือนกันแต่ว่าสังเกตว่าคราวนี้อีกฝ่ายติดทั้งไฟเผาแล้วก็ไฟช็อตแสดงว่าเราอาจจะต้องเปิด combo โดยการใช้แมกนา ultimate ใช่ไหมแล้วก็ค่อยใช้ตัวของลักซ์ใช้ skill ประสานไปไม่งั้นอย่างที่บอกคือบางทีมันจะแบบว่า ไม่ติดไฟเผาไม่ติดไฟช็อตไงอันนี้คืออีกฝ่ายติดสถานะพิเศษของเราก็น่าจะใกล้ด้องอยู่แล้วแหละ แต่เราเนี่ยคือโอ้โหทำไมตัวผมบางจังวะ โคตรบางอ่ะตอนเนี้ยตัวผมแบบบางเจี๊ยบเลยอ่ะ ผมว่าลัก เป็นตัวต่อไปอ่ะงั้นสวนลักเลยแล้วกัน เพราะนะครับแล้วก็ โอเคดีนะมันไปตีตัวนั้นโอเคมา แล้วก็ฟินลันตีธรรมดาครับ เจอยั่วยุ ผสานมาแล้วครับเหยียบหน้าไว้โป้งเข้ามาล่วง ตีธรรมดาครับ สังเกตติดไฟช็อตนะครับแล้วก็ติดไฟเผาด้วยสบายเลยทีมนี้โอเคนะครับ
もっと強い相手がいいな。
ถ้างั้นเราเปลี่ยนเป็นพวกแบบว่าสร้าง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าใครมี skill ผสาน ถ้าใครมี skill เอ้ยไม่ใช่ skill ผสานสิเป็น skill การ์ดของ เฟอร์โกเรียนล่างตัวของชุดพละน่ะเราเอามาใส่ให้ตัวของ ไอตัว ไอ ลักซ์ได้เพราะว่าเราเปิดด้วยการใช้แมกนา ultimate ใช่ไหมติดไฟเผาแล้วศัตรูที่ติดไฟเผาอาจจะโดน damage แรงขึ้น เราใช้อย่างนี้ก็ได้นะผมว่าเดี๋ยวลองดูครับคราวนี้เจอกับทีมที่พลัง เยอะกว่าเรานิดนึงเหมือนกันนะ เราได้เปิดก่อนไหมอ่ะเราได้เปิดก่อน ผมว่าเราได้เปิดก่อนอ่ะ อันเนี้ยครั้งเนี้ยผมขอเป็นบวกพลังโจมตีเวทนะครับ 70%มา แล้วก็ฟินลันเนี่ยเราบวกความเร็วเลยครับ แล้วก็แมกนา skill เลย บึ้มเข้ามา ตูมมาโอ้โหครึ่งหลอด เราต้องเปิดแบบนี้ว่ะผมว่าคราวนี้เราต้องเปิดแบบให้แมกนามันใช้ skill ประสานว่ะ แล้วก็ให้แมกนาใช้ skill ulti แล้วตัวของลักค่อย skill ประสานเข้าไป แตก มันต้องอย่างนี้ โอ้แต่ว่าวันคอร์สเราโดนขังนะ แต่ไม่เป็นไรครับตัวเดียวน่ะเห็นไหมติดไฟเผากับติดไฟช็อตตาย โอ้แสดงว่าเราต้องใช้ skill ประสานแบบนี้ครับ ก็คือ buff พลังเวท แล้วก็ buff อัตราคีหรือไม่ก็ buff damage 55%ไปเลย
もっと強い相手がいいな。
แล้วก็เปิดเลยครับ skill แมกนา ultimate แล้วก็ลักค่อยใช้ skill ประสาน เพราะว่าปกติเราใช้ให้ลักมันใช้ skill ประสานเราใช้ให้แมกนามา skill ประสานก่อนใช่ไหมแล้วค่อยให้ลักใช้ skill ulti อันนี้คือเป็นวิธีที่ผิด แสดงว่าเราต้องให้แมกนาใช้ ulti แล้วก็ลัก skill ประสานตู้มมาเละ อีกฝ่ายเปิดก่อนก็ปล่อยเข้าไปครับ ถ้าอีกฝ่ายเปิดก่อนผมจะเล่น buff บวกพลังเวทไปเลยนะ โอ้กูตายไหมนี่ โอ้โหไอ้เหี้ยลักตาย <laughs> พี่โอ้ มึงก็แรงไป ยูโน่ใช้ skill ultimate ทำให้เราได้รับ damage เพิ่มขึ้น 40% และไอหัวทองเนี่ย ไอพี่โนเอลเนี่ย แม่งยัด ulti แตกเลยครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ ไอเนี่ยก็เก่ง โอ้ถ้าเราได้เปิดก่อนนะ แสดงว่าเขา speed เร็วกว่าครับ ถ้าเราได้เปิดก่อนเขาก็น่าจะตายเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้คือดูแมกนา skill ดิ คนละครึ่งหลอดเลยครับ ภาษาน่าจะตายนะ โอ้ my god โดนผมว่าโดนเละอะตอนเนี้ยคือแม่งเลือดคนละ 20%อะ อ่ะยูโน่แจกไปยูโน่ล่วงครับ โอ้โอ้โอ้โห เรียบร้อย ตุยครับ เหลือตัวเดียวไม่ไหวว่ะอีกฝ่าย speed เร็วกว่า โอ้ถ้า speed เร็วกว่าผมว่าเราไปเล่นทีม heal ดีกว่าเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกก็โอเคปล่อยเข้าไปครับเราไปเจอทีมอื่นก่อน ไปเจอทีมอื่นก่อนนะครับ โอ้โหแบบระดับ SR นี่ใคร speed ก่อนนี่ได้เปรียบเลยนะ แบบยูโน่น่ากลัวมากเลยอ่ะ ถ้าเราได้เปิดก่อนอย่างนี้ผมว่าบวก แมกนาคือ damage มึงแรงมากอ่ะบวกพลังเวทให้แมกนาครับแล้วก็ บวกพลังโจมตีให้แมกนาไปเลย buff เข้ามาครับ สร้าง barrier ใช่ไหมน้องสร้าง barrier เรา ultimate ครับ อันนี้เขาใช้เป็นทีมที่ผมบอกเนาะว่าก็คือมีแอสตาด้วย โอ้โหแต่แบบเลือดไม่ลดเลยเหรอ โอเคติดไฟเผาติดไฟช็อตครับโอ้ดู ยูโน่เลือดครึ่งนึงติดไฟเผาติดไฟช็อตแบบแป๊บเดียวแม่งเลือดหายเกือบตายอ่ะแรงจัดครับแต่ว่าเราก็จะตายแล้วนะ เราก็จะตายเหมือนกันแล้วโอ้ฮิวโอ้โหเลือดเต็มกูเหลือ โอ้ ทำไมแต่ละคนมึงแบบ เอ้ยฮิวแต่ละคนมึงแรงขนาดนี้เลยวะ ลักมาครับผมว่ายัดหน้ายูโน่ไปก่อนเลยแล้วกันนะช็อตนี้ แล้วก็มาโอ้โหโดนแอสตาโยยุเฮีย ติดไฟ โอ้โห โนเอลโอ้โหโนเอลถ้าโนเอลไม่สร้าง barrier นี่ร่วงนะ โอ้ my god โนเอลสร้าง barrier โอเคผมว่าเราคิดผิดตรงแบบว่าเราไป buff damage เนาะเราน่าจะ buff ความเร็วนะ เคียน่ารำคาญว่ะมึงตายก่อนดิ ฮิวทีนี่แบบโอ้โห เต็มหลอดอะมึงอะไรจะแรงขนาดนั้นอะ โอ้ล่วง แมกนาต่อยครับมา เออมา buff ความเร็วมา โนเอลสร้าง barrier ใช่ไหมกูตีมึงนี่แหละมา ไป โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ล่วง <laughs> เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอเค เจอ200,000ใช่ไหมต่อย200,000ก่อนเลยแล้วกันเอ้ย120,000 120,000โอ้แสดงว่าทีม speed เนี่ยถ้าเรา speed ต่ำกว่าคนอื่นนะผมว่า เล่นเป็นทีมชามี่ฮิล หลังๆนี่ผมคิดว่าถ้าอีกฝ่าย burst เราไม่ตายนะผมว่าเราเล่นชามี่เล่นมิโมซ่าใช่ไหมแล้วก็เล่นยูโน่เล่นแอสตาโอ้โหแม่งยืนมันๆน่ะคิดว่านะ วันคอร์สอีกฝ่ายก็โอเค อันนี้เราเปิด speed ก่อนเลยครับ โอเคติดความเร็ว เราต้องได้เปิดก่อนแบบนี้ชามี่ก่อนเลยแล้วกัน โอเคนะครับติดอุ้ยติดไฟเผา3ตัวขอติดไฟช็อตอีกหน่อย บึ้มเข้ามาติดไฟช็อตอีก3ตัวตาย ลืมไปว่าเขาพลังน้อยกว่าเราประมาณ 40,000 นะครับว่าแล้วทำไมมันแรงๆแปลกๆวะ มา buff ต่อเนื่องครับ เฮือติดตาย อ่ะ skill หน่อยไปเยี่ยงล่วงครับ โอ้ชามี่นี่ตึงจัดอยู่นะ ตีแรงฮิวแรงใช่ไหม
もっと強い相手がいいな。
เพราะว่าตีธรรมดาแบบฮิวตามพลังโจมตีเวทด้วย ว่ะน่าลองเล่นชามี่โซมารอนเหมือนกันหรือไม่ก็แบบไปเล่นพวกแอสตาอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวละครที่ขายดีเนี่ยยูโน่นะผมว่ายูโน่แอสตา ชามี่ วันช็อตกับฟินลันนี่ก็เล่นเยอะเหมือนกัน เปิดก่อนเลยครับ โอ้ ปินลั่นมา buff ความเร็วไปก่อนครับ โอเคมาเราความเร็วเยอะกว่าก็จัดยูโน่ก่อนเลยแล้วกันนะเอาเยี่ยงเข้ามาครึ่งหลอดเข้าไปเอ้ยอันนี้พลัง170,000นะ แล้วก็ ulti ยัดหน้าครับโป้งนะครับล่วงอ่ะยูโน่ล่วงแล้วสบายแล้วติดไฟช็อต เนี่ยดูชามี่ติดไฟที ล้าง barrier ใช่ไหมเราไม่เป็นไรครับ buff damage ให้แม็กนาติดไฟ แรงขึ้นนะครับ buff damage ชามี่ heal โอเคโอ้โหดอก heal ดอกละ40,000กูโหกูเหลือเชื่อจริงๆ ฮิวดอกละ40,000โอ้โห ตีธรรมดาก็ฮิวเต็มแล้วมั้งพี่ ชามี่นี่น่าเอามาปั้นเล่นนะครับ ตายก่อนเพื่อนเลยแล้วกันหมั่นไส้เอ้ยโอ้โหไม่ damage ไม่ทำงานเลยครับ ไปเยี่ยงเข้าไป มา ตายก่อนแล้วกัน โอเค20,000ไหม โอเคติดไฟช็อตไฟเผาตายครับ
もっと強い相手がいいな。
ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเอาเป็น play safe แบบผมว่าเล่นทีม speed อ่ะมันแข่ง speed กันเกินไปเพราะทุกคนเลยมั้งแทบจะทุกคนที่เราเล่นมาเนี่ยประมาณ7ทีมอ่ะเล่นทีม speed หมดเลยแล้วก็ คนที่ เล่นแบบว่าเล่นทีมยื้อ ยูโน่แอสตาอย่างเงี้ยชามี่หรือไม่ก็เอาตัวของโนเอลนะครับแล้วก็มีโมซ่ามาด้วยอ่ะโอกาสชนะมันได้เพราะว่าถ้าเขา burst damage เราไม่ตายใช่ไหมแล้วเรา heal ทีเดียวดอกละ40,000น่ะแม่งแบบโอ้โหเลอะเทอะจัดเลยครับ ชามี่มัน heal ตามเวทไงแล้วมันตีแรงด้วยคราวเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า วะ เราก็น่าจะอุ้ยอีกฝ่ายเปิดก่อนโอ้โหไอ้เหี้ยโดน damage แก้ทางแรงขึ้น 45% กูแตกไหมนี่โอ้โห ทำไมอีกฝ่ายมัน speed เร็วกว่าเราตลอดเลยวะคือไอ้ลุงเนี่ยถ้าใช้ skill เนี่ยมันแรงขึ้นไง damage มันแรงขึ้นไงทำให้ตัวละครที่แบบเป็น damage ที่แพ้ทางโดน damage แรงขึ้นสังเกตว่าตัวไฟเราตายหมดเลยเพราะว่าไอ้ลุงเนี่ยมันทำให้เราติด damage โดน damage แบบแก้ทางแรงขึ้นและไอเนี่ย skill ทั้งทีมแล้วก็ติดเลือดไหลด้วยมั้งโอ้โหนึกว่าจะหวานเจี๊ยบไอ้เหี้ยทำไมเขา speed แม่งทีม speed โอ้โห speed เฮ้ยเราได้เปิดก่อนนะแต่เขา เราได้เปิดก่อนเว้ยเมื่อกี้แต่พอแบบเราเปิดก่อนปุ๊บ ไอตัวฟินลันอีกฝ่ายเหมือนจะใช้ skill 2ปะเพราะว่า skill 2ถ้ามีการ์ด skill อ่ะมันจะเพิ่มความคล่องตัวด้วยแล้วก็เพิ่มความเร็วพลังโจมตีใช่ไหมปุ๊บขึ้นมาไอ้เหี้ยแม่งวันทอสต่อด้วย ulti โป้งอ้าวกูโดนคืน turn หมดเลยนะครับเรียบร้อยเลยโอ้แสดงว่าก็อย่างที่บอกอะทีม speed อะใครได้เปิดก่อนก็ได้เปรียบครับถ้าเราเปิดก่อนเขาก็ตายนะแต่ว่าเขาเปิดก่อนเราก็ตายอ่ะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มีหลากหลายทีมให้เพื่อนๆเลือกใช้ตัวละครระดับ SR ใช่ไหม เก่งๆเลยเนี่ยนะครับผมว่าเนาะโกงๆเนี่ย ผมว่าวันทอสฟินลันเนี่ยเผลอๆขาดไม่ได้นะ นะครับแล้วก็ยูโน่ แล้วก็ สองพี่น้องเนี่ยผมว่าเล่นได้เหมือนกัน แล้วก็ลักชามี่ใช่ไหมแล้วก็ โซมาลอนนะครับโนเอลนะครับแล้วก็ มิโมซ่านะครับแล้วก็ตัวของแอสตา แล้วก็พวกแมกนาแล้วก็ลักก็เล่นได้แล้วก็ตัวนี้เอามา combo ก็ได้เอาจริงๆคือมันเล่นได้หมดเลยนะแต่ว่ามันจะมีแค่บางตัวละครที่แบบ ไม่ค่อยใช้กันอ่ะไอตัวเนี้ย แล้วก็โกดนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยแล้วก็ป้าเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันนอกนั้นก็น่าจะเล่นได้หมดแหละแล้วก็รุ่นพี่วานเนซ่าเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นใช้กันส่วนใหญ่ก็ยูโน่แรงแรงแบบเฮียแรงเลอะเทอะเลยยูโน่ผมว่ายูโน่นี่น่าปั้นเหมือนกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยเผื่อหลายๆคนเนี่ยอยากปั้นยูโน่เอามา combo กับทีมแอสตานะครับลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองปั้นยูโน่แล้วก็แอสตาเอามา combo skill ประสานดูเพราะว่า 2 ตัวนี้มันมี
あいつにだけ
skill ประสานเห็นไหม
負けたくない。
สังเกตยูโน่เนี่ยกับแอสตาถ้าใช้ skill ประสานพร้อมกันเนี่ยเพิ่ม damage ที่ได้รับ 40% แทน ulti เลยนะเข้าใจไหม แสดงว่าเราใช้ ulti ยูโน่โป้งเข้ามาเราใช้ skill ของ skill ประสานของแอสตาเนี่ยโจมตีพร้อมได้เพราะมันจะทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มเติม 40% ลดความเร็วผมว่าทีมนี้เล่นได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองปั้นทีมยูโน่กับแอสตาลองดูนะครับเพราะว่ามันประสานใช้ด้วยกันได้ด้วยแล้วก็จะเอามาเล่นกับตัวชามี่แล้วก็อาจจะเอามาคู่กับโซมารอนหรือไม่ก็เอามาคู่กับวานเนซ่าเดี๋ยวต้องลองปั้นดูเดี๋ยววันเนี้ย ผมปั้นเป็นลักกับตัวของแมกนาลองดูนะครับก็ได้ประมาณนี้แล้วกัน
マグナ様。
ก็ไปเจอทีมที่ speed เร็วกว่าก็สู้ไม่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเขาเปิดก่อนแล้วกันหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ